ที่มีปัญหาก้นกบอักเสบนะคะ เรามีตัวช่วยมาแนะนำนะ เป็นเบาะรองนั่งนะคะ แต่ว่าพิเศษเลยคือเขาจะมีส่วนเว้าส่วนโค้งตรงนี้เยอะเลย ทำให้เวลานั่งนานๆ จะเว้นการกดทับบริเวณก้นกบได้ด้วยนะ
แผ่นรองนั่งนี้สามารถทำให้รู้สึกผ่อนคลายจากความเหนื่อยล้าภายในเวลาเพียงวินาทีเดียว มันเข้ากับก้นของคุณอย่างสมบูรณ์แม้ว่าคุณจะนั่งทั้งวันก็จะไม่รู้สึกไม่สบาย มันสามารถทำให้รู้สึกผ่อนคลายจากความเครียดและปกป้องกระดูกสันหลัง แผ่นรองนั่งที่ออกแบบตามหลักวิชาชีพวิศวรนี้สามารถทำให้รู้สึกผ่อนคลายจากความดันที่กระดูกหางก้นและกระดูกสันหลังได้อย่างสมบูรณ์ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดและทำให้รู้สึกผ่อนคลายจากการปวดเอว มันยังสามารถทำให้รู้สึกผ่อนคลายจากการปวดที่เส้นประสาททวารเล็กและการแผ่นกระดูกสันหลังที่โผล่ออก แผ่นรองนั่งที่ทำจากฟองน้ำที่มีความจำนำนี้ให้การสนับสนุนที่นุ่มนวลและมีความยืดหยุ่นที่ดีแม้ว่าคุณจะใช้มันเป็นเวลา 10 ปีก็ยังสามารถให้การสนับสนุนที่มีประสิทธิภาพและกระจายความดันที่ก้นของคุณ มันมีการระบายอากาศที่ดีไม่ทำให้รู้สึกอึดอัดมีความสวยงามต่อผิวหนังสดชื่นและเหมาะสมสำหรับทุกฤดูกาล ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่บ้านที่ออฟฟิศหรือขับรถคุณก็สามารถใช้มันได้ ในบ้านของฉันฉันได้ซื้อมันมาหลายแผ่นแล้ว วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการขายโปรโมชั่นอย่าพลาดเด็ดขาด